สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ หกสิบแปด นะในมัทธิวบทที่ แปด ข้อ ห้า ถึง สิบสาม นะครับแล้วก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ เจ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบ ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวของการที่พระเยซูทรงรักษาบ่าวของนายร้อย นะพระคัมภีร์บันทึกว่าเมื่อพระเยซูเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุมเนี่ย ก็มีนายร้อยคนหนึ่งมาหาแล้วบอกว่าบุตร เออบ่าวของข้าเป็นง่อยนะครับต้องการต้องการการรักษาจากพระเยซูคริสต์ นะครับพระองค์บอกว่าโอเคนั้นเราจะเดินทางไป นายร้อยบอกว่าไม่ต้องก็ได้นะ เพียงพระองค์ตรัสนะเพียงพระองค์ตรัส บ่าวของเขาก็จะหายนะครับเมื่อนายร้อยพูดดังนี้สิ่งที่พระองค์ เอ่อนะ บอกพระองค์ประหลาดใจนะพระองค์ประหลาดใจว่าเฮ้ยทำไมทำไมมีคนแบบนี้ด้วยนะทำไมมีคนที่มีความเชื่อดีขนาดนี้ด้วย นะครับซึ่งซึ่งนายร้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คนยิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยของของคนยิวในเวลานั้น นะครับพระเยซูก็สงสัยพระองค์ก็ตั้งคำถามว่าถ้าคนยิวมีความเชื่อแบบนี้ นะครับ ก็น่าจะดีนะก็น่าจะดีนะครับนายร้อยก็เปรียบเทียบชีวิตของตัวเองว่าอ่ะเขาก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาใช่ไหมครับหรือมีผู้ที่อยู่เหนือกว่านะครับคนที่อยู่ใต้กว่าถ้าเขาสั่งให้ไปที่ไหนเขาก็จะไป นะเพราะอะไรเพราะว่าทำตามคำสั่งนะครับนายร้อยคนนี้ก็บอกว่าก็เหมือนกันเหมือนว่าถ้าพระเยซูเพียงแต่สั่งนะเพียงแต่สั่งว่า บ่าวของเขาจะหายนะครับบ่าวของเขาก็หาย ไม่ต้องไปหรอก <coughs> พระองค์ไม่ต้องไปถึงถึงบ้านของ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 นายร้อยหรอกเสียเวลา เพียงแต่พระองค์ตรัสเท่านั้นแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่พระองค์ตรัส นะครับสิ่งเหล่านี้สอนอะไรกับเรานะครับหลายครั้งหลายครั้งเรามี ความสงสัยในบางอย่าง นะเรามีความสงสัยในบางอย่างเรามีความไม่มั่นใจในบางอย่าง นะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าเราเชื่อ เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าหรือไม่ นะเราเชื่อในไว้วางใจในพระเจ้าหรือไม่ในสภาพสังคมปัจจุบันในสภาพเศรษฐกิจที่ เอ่อต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงที่ ขาลงจริงๆนะขาลงจริงๆก็คือเศรษฐกิจค่อนข้างแย่มากๆนะในเวลานี้นะ เรายังมีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูชีวิตของเราหรือเปล่า นะบางทีมันเป็นสิ่งท้าทายสิ่งท้าทายในในการดำเนินชีวิตของเราว่าเรายังติดตามพระเจ้าไหมเรายังมั่นคงในพระเจ้าไหมนะมันมันมีหลายหลายเรื่องที่เข้ามานะหลายหลายคนเมื่อเจอสภาพแบบนี้ก็เริ่มเฮ้ยไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจใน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  ธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ว่าจะไปรอดหรือไม่รอดพยายามหาทางหรือหาวิธีการหรือหาช่องทางอื่นเพื่อที่จะมาคิดว่าน่าจะมาเพิ่มรายได้ จน ลืมจน ลดความสำคัญของพระเจ้าลง เช่น ถ้าใครมีธุรกิจก็จะเปิด ทุกวันเลยนะวันอาทิตย์ก็ไม่ปิดซึ่งปกติเนี่ยวันอาทิตย์ก็จะไปโบสถ์แต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เปิดวันอาทิตย์ด้วยเพื่อเพื่อที่จะคิดคิดว่าจะมี รายได้เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ อะไรนะท้าทายนะท้าทายแล้วก็ เอ่อก็ท้าทายแหละเหมือนกับว่าดูซิว่าเราจะมีความเชื่อ ยังคงมีความเชื่อกับพระเจ้าหรือไม่ยังคงมีความไว้วางใจในพระเจ้าหรือไม่ในสภาพสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับให้เรามีท่าทีเหมือนนายร้อยคนนี้ว่าเฮ้ยถ้าพระเจ้าตรัสถ้าพระเจ้าบอกแล้วนะทุกอย่างก็เป็นไปตามที่พระเจ้าพูดนะพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่พระเจ้าพูดนะเพียงแต่เราเชื่อนะเพียงแต่เราเชื่อแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้า นะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีกำลังในการที่จะยึดยึดความเชื่อนะโอเคอาจจะมีนู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า เราจะอยู่รอดไหมเราจะโอเคไหมเราจะนู่นนี่นั่นไหมนะแต่ว่าให้เรายึดความเชื่อไว้มั่นแล้วเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะนำพาชีวิตเราผ่านไปได้ นะขอพระเจ้าอวยพรครับ